หมอตำแยนี้ใช่ว่าจะเป็นกันได้ง่ายๆต้องมีอายุเลยวัย 40 ปีไปแล้ว และที่สำคัญต้องผ่านการมีลูกมีผัวแล้วจึงจะดีเพราะการทำคลอดมักไม่เป็นเวลาบ้างก็ต้องไปนอนค้างอ้างแรมอีกด้วย ซึ่งค่าตอบแทนในช่วงต้นปีพุทธศักราช 2400 กว่าๆนั้นค่าตอบแทนสำหรับสาวท้องแรกก็ 4 บาทเพราะคลอดยาก แต่ถ้าประเภทหลายท้องแล้วก็คิด 2 บาท จนมาระยะหลังในช่วงก่อนปีพุทธศักราช 2500 นั้นได้ค่าจ้างเต็มที่ 50 บาทหรือจะแพงกว่านั้นก็ไม่เกิน 70 บาท หมอตำแยนี้ใช่ว่าจะหาคนสืบทอดต่อกันได้ง่ายๆ เพราะต้องเลือกสรรคนที่จะเป็นลูกศิษย์จากนิสัยใจคอเองว่าอดทนหรือไม่และที่สำคัญต้องไม่เห็นแก่เงิน เด็กเตรียมจะออกหมอตำแยก็จะตะโกนสั่งคนข้างล่างเรือน
เฮ้ยลมกองฟืน
ให้ผลักกองฟืนไม้ที่เตรียมไว้ล้มโครมดังๆเอาเคล็ดให้เด็กออกมาง่ายๆเสร็จแล้วก็นำไม้นี้ไปสุมอยู่ไฟหลังคลอด
เบ่งค่ะเบ่ง เบ่งเบ่งเบ่ง เบ่งค่ะเบ่งยาวๆอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมาเกลือมาเร็ว เดี๋ยวหัวเด็กโผล่ข้าจะได้เอาเกลือมากรีดหัวมันให้น้ำทูนหัวแตก แม่มันจะได้ไม่ต้องเห็นแห้งแม่มันจะได้ไม่ต้องเบ่งให้เหนื่อยเปล่าแล้วเอ้ย เร็ว เร็วช้าอยู่ได้อ่ะ เอาเบ่งเบ่งเบ่งจะออกแล้วเบ่งยาวๆ
เฮ้ย ไอ้ทอง ได้เวลาเลี้ยงฉลองแล้วเว้ย
พอเสียงอูแวของเด็กดังขึ้นเท่านั้นแหละ พวกผู้ชายรวมถึงคนในหมู่บ้านก็จะพากันเฮ เลี้ยงเหล้าส่งเหล้ากินกันตลอดทั้งคืน ไม่เว้นแม้แต่หมอตำแยก็ต้องเฮกับเขาด้วย แต่กินแค่พอมึนๆ พอให้หายคาวเลือด แต่จะถึงกับเมาคงไม่ได้ เพราะต้องจัดแจงเอารกเด็กไปฝังทางทิศตะวันออก หรือตรงหัวบันไดบ้าน เพราะเชื่อว่าเด็กเกิดมาจะได้อยู่กับบ้านไม่ทิ้งบ้านนั่นเอง เมื่อคลอดแล้วหมอตำแยยังต้องดูแล แนะนำถึงอาหารการกินหลังคลอด ซึ่งจะช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น นอกเหนือจากการอยู่ไฟ เรียกได้ว่าหมอตำแยเป็นผู้ดูแลกันตั้งแต่ยังไม่คลอด จนถึงหลังคลอด หรือไม่ก็จนกว่าจะออกจากอยู่ไฟ อาชีพหมอตำแยเริ่มจะหมดไปก็ในช่วงต้นปีพุทธศักราช 2500 ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขมีการจัดระเบียบและขึ้นทะเบียนอบรมหมอตำแยประจำตำบล จึงเป็นผลให้หมอตำแยพื้นบ้านหลายต่อหลายคนต้องเลิกอาชีพนี้ไปโดยปริยาย